เออต่อไปเราก็จะทำ เป็นผัดหมูยอใส่ไข่นะครับผม
ผัดพริกหรือเปล่า
พริกนี่เป็นผัดหมูยออยู่แล้วไม่ต้องบอกว่าพริกก็ได้ เริ่มกันเลยดีกว่า
เมื่อฉันได้พบเธอฉันใช้แค่ความ
รีบกุญแจบ้านให้แม่ก่อน เร็วครับก่อนน้ำมันเดือด พระเอกของเรื่องนี้คือ
แสดงว่าจะไม่เอากุญแจบ้านไปเนี่ย สุดท้ายมึงก็เอาสองมือมาช่วยกันชิ
อ่าตอนแรกเราจะโชว์เก่งครับแต่พอดีเราเก่งไม่ได้ หรือว่าจะเก่งเกินหน้าเกินตาท่านผู้ชมทั้งหลายที่ดูอยู่
เหตุผล ฉันแทบจะลืมเธอทำให้ลืมทุกสิ่งฉันเพิ่งรู้ว่าบังคับรักไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้น
ในเวลาที่ฉันพบรักที่ใช่ เธอไม่ต้องมีมากมายไม่ต้องเป็นแบบไหนฉันก็รัก รักไม่อาจถูกบังคับฉันเพิ่งรู้ว่าบังคับรักไม่ได้ ในเวลาที่ฉันพบรักที่ใช่
ใส่อะไรคะ
ใส่ซอสหอยครับ เฮ้ยเยอะไปป่ะครับ
เธอไม่ต้องมีมากมายไม่ต้องเป็นแบบไหนฉันก็รัก รักไม่อาจ
ครับเราก็ใช้ น้ำตาล สองช้อนชา
เมื่อมาพบเธอ
ใช้น้ำปลาประมาณ สองช้อนชาเช่นเดียวกัน ต่อไปเราก็จะใส่ ซอสผัดประมาณ สองช้อนชา
ฉันเพิ่งรู้ว่าบังคับรักไม่ได้ ในเวลาที่ฉันพบรักที่ใช่ เธอไม่ต้องมีมากมายไม่ต้องเป็นแบบไหนฉันก็รัก รักไม่อาจถูกบังคับเมื่อมาพบเธอ
โอเคแหละนี่กับข้าว
รักไม่อาจถูกบังคับเมื่อมาพบเธอ
เรียกเมนูนี้ว่าอะไรคะ
ผัดไข่ใส่ไข่เจียวครับผม ไข่เจียวเสียวสันหลัง
รู้ว่าบังคับรักไม่ได้ ในเวลาที่ฉันพบรักที่ใช่ เธอไม่ต้องมีมากมายไม่ต้อง